สวัสดีค่ะ ในบทนี้นะคะ ป้าน้อยจะมาพูดถึงเรื่องเชื้อโรคร้าย เร่งกำจัดด่วนค่ะ เชื้อโรคร้ายที่กำจัดยาก หากไม่เร่งกำจัดจะติดตัวไปถึงภพชาติหน้านะคะ เจ้าเชื้อโรคร้าย แม้จะกำจัดยาก แต่ก็ยังมีวิธีการกำจัดค่ะ ขอเพียงเรามีความพร้อมด้วยกาย วาจา ใจ เจ้าเชื้อโรคนี้ ทางพระพุทธศาสนาเรียกว่ากิเลสค่ะ คือสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมอง มีสามตระกูล ตระกูลที่หนึ่งโลภะ ความโลภ คือความอยากได้โดยไม่รู้จักพอ เป็นต้นเหตุให้คนทำบาปอกุศล มีจิตใจมืดบอด เป็นคนไม่มีเหตุผล มองไม่เห็นประโยชน์ของการทำความดี และไม่เห็นความดีของใคร คิดจะเป็นผู้รับฝ่ายเดียว ตระกูลที่สองโทสะ ความโกรธ ผู้โกรธย่อมขาดสติ พลั้งพลาดไปก่อกรรมทำเข็ญ ภายหลังเมื่อหายโกรธแล้ว เขาย่อมเดือดร้อนเหมือนถูกไฟไหม้ ทำให้เสียประโยชน์และไม่รู้จักความเจริญนะคะ ตระกูลที่สามโมหะ ความหลง คือความหลงผิด ไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริง ความหลงจึงเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คุณสมบัติคือความเฉลียวฉลาด ไหวพริบ ปฏิภาณ บกพร่องไปค่ะ วิธีกำจัดกิเลสนะคะ โลภกำจัดด้วยทาน การแบ่งปัน ไม่เพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่น กระแสบุญของการให้ทานจะดึงดูดโภคทรัพย์ให้เกิดขึ้นนะคะ โกรธกำจัดด้วยศีล ผู้ที่รักษาศีลจะมีจิตเมตตา ไม่เบียดเบียนทำร้ายร่างกาย ทำลายชีวิตผู้อื่น ก็จะไม่มีเวร ไม่มีโทษ ไม่มีวิบากกรรม ทำให้มีรูปสมบัติงดงามค่ะ สุขภาพก็แข็งแรง อายุไขก็ยืนยาวนะคะ หลงกำจัดด้วยการภาวนาค่ะ ทำสมาธิให้จิตผ่องใส ย่อมจะเห็นตัวเอง เห็นเหตุการณ์และสิ่งแวดล้อมตามความเป็นจริง มีใจเป็นกลาง ความลำเอียงไม่สามารถเข้าแทรกแซงได้ ทำให้เกิดปัญญาเฉลียวฉลาด ทันโลก ทันคน ทันกิเลสในตัว บทสรุปนะคะ ทาน ศีล ภาวนา ล้วนมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์เป็นอย่างยิ่ง ถ้าเราทำครบทุกประการ ผลของทานจะได้ทรัพย์สมบัติคือรวยค่ะ ผลของศีลจะได้รูปสมบัติหล่อสวยแข็งแรงค่ะ ผลของภาวนาจะได้คุณสมบัติ ฉลาดมีปัญญานะคะ ป้าน้อยขอให้ทุกท่านถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ รูปสมบัติและคุณสมบัตินะคะ สวัสดีค่ะ